ครับผม สวัสดีครับ ครับผม คลิปนี้สถานีถ่านลงต่อจากคลิปที่ว่าสถานีถ่านเฮ็ดปล่องควันนะครับ ครับผม มื้อนี้สถานีถ่านจะพามาเบิ่งปล่องควันที่เฮ็ดไปแล้วว่าได้ผลจั่งใดนะครับ เผาเตานี่นะครับ สถานีถ่านใส่ปล่องควันตัวนี้มาสามสี่เตาแล้วนะครับ ที่เว้นช่วงในการลงคลิปนะครับ ว่าได้ผลจั่งใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ลดปัญหาควันได้หลายเติบอยู่นะครับ คิดว่าจะต้องหามาใส่อีกแล้วครับ คิดว่าได้ผลนะครับ มันลอยขึ้นด้านบนขึ้นสูงอยู่นะครับ แต่บัดนี้สถานีถ่านว่าผลที่ได้นะครับ มันก็ตอบโจทย์ดีนะครับ ที่สถานีถ่านใส่นี่ก็คือ เป็นปล่องท่อพญานาคท่อสูบเก่านะครับ ออกเชื่อมติดกัน ทีแรกสถานีถ่านใส่ในการตัดสั้นนะครับ สั้นคือตัวนั้นนะครับ ตัดสั้นแล้วก็ควันมันก็ลอยต่ำนะครับเนาะ ออกดีระบายดี ไหม้ดีครับ เป็นถ่านดีนะครับ แต่บัดนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นมาให้มันลอยอยู่สูงกว่าหลังคานะครับ จั่งในคลิปนี้นะครับ อยากให้มันลอยอยู่สูง เพื่อให้มันบ่ไปรบกวนนะครับ ให้มันลอยขึ้นไปแล้วก็แตกกระจายออกหายไปนะครับ บัดนี้สถานีถ่านก็เลยมาเบิ่งว่ามันได้ผลจั่งใดเนาะครับ มื้อนี้สิ่งที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ จั่งนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ผมจะบากใต้ท้องท่อไว้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตียุบให้เหลือแค่ปากท่อ สูงขึ้นเหนือดินประมาณจักเมตรหนึ่งนะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะครับ เป็นสีส้มอย่างสวยงามเลยนะครับ หยดดีนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ท่านใดที่เฮ็ดเตาถ่านนะครับ อยากได้มาใช้ประโยชน์นะครับ จากควันนะครับ ให้เป็นน้ำส้มควันไม้ก็ลองใช้แบบนี้เบิ่งนะครับ ท่อเก่าที่นอนอยู่นั้นบ่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็สิต้องเอาไปดัดแปลงไปต่อนะครับ สิเป็นยกสูงหมดแล้วครับ บัดนี้บ่ได้น้ำส้มควันไม้พร้อมนะครับ ก็ที่อยู่ใต้ผ้านั่นก็ถังหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ข้างหลังนั่นอีกถังหนึ่งนะครับ นี่ก็เพิ่งได้มาอีกครับนี่ น้ำส้มอย่างสวยนะครับนี่ เป็นน้ำส้มควันไม้ที่สวยมากเลยครับ เบิ่งแต่สีนะครับ เป็นสีส้มๆ นะครับ ครับผม สรุปแล้วที่สถานีถ่านลองเฮ็ดเบิ่งนี่ก็คือได้ผลนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดอีกนะครับ สิดัดแปลงเฮ็ดเป็นสูงกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดอีกนะครับ คันคลิปนี้ก็คือ แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีนะครับ สังกะสีก็จะบ่พังนะครับ แต่กี้ของผมเอาไว้ต่ำแล้วมันเฮ็ดให้หลังคามันพังหมดนะครับ ตอนนี้พ้นสูงไปแล้ว คงจะบ่มีปัญหานะครับ บ่มีผลกระทบเกี่ยวกับเฮ็ดให้หลังคาพังนะครับ แล้วก็ถ่านที่เฮ็ดมานี่ก็คือบ่เหลือส้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับ เทื่อแรกเฮ็ดแล้วก็ย้านว่ามันเหลือส้นนะครับเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็พาเบิ่งการมาเบิ่งผลงานของการเฮ็ดปล่องควันสูงเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสถานีถ่านจะเฮ็ดอีกสองสามอันให้เบิ่งสูงกว่านี้อีกจะเป็นจั่งใด ติดตามกันนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ